แล้วอย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจและกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ idea Meesopha ก็มีวิธีการลดน้ำหนักแบบง่ายๆและได้ผลมาฝากกันค่ะ เรามาเริ่มต้นลดน้ำหนักด้วยการเดินกันค่ะ การเดินเป็นการออกกำลังกายที่ง่ายและได้ผลดีอีกวิธีหนึ่ง ซึ่งการเดินจะช่วยให้มีสุขภาพโดยรวมดีขึ้น และลดน้ำหนักได้ค่ะ การเดินเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะผู้ที่มีน้ำหนักตัวมาก หรือผู้สูงอายุที่ไม่สะดวกในการวิ่งเป็นต้นค่ะ เรามาดูประโยชน์ของการเดินกันค่ะ การเดินเพียง ยี่สิบ นาทีต่อวัน สามารถลดไขมันในร่างกายได้ถึง สาม กิโลต่อปีเลยค่ะ เดินอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีต่อวัน หรือจะเดินวันละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน จะช่วยให้สมองลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดในสมองตีบ ป้องกันภาวะสมองเสื่อม และโรคอัลไซเมอร์ค่ะ การเดินยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคเบาหวาน และโรคมะเร็งค่ะ นอกจากนั้น การเดินยังช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาและสะโพก และในส่วนของอารมณ์ การเดินยังช่วยลดความเครียดได้ค่ะ หากเดินวันละหนึ่งชั่วโมงลดความเสี่ยงภาวะโรคอ้วนได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ ประโยชน์ของการเดินยังไม่หมดเท่านี้นะคะ การเดินยังช่วยเพิ่มความหนาแน่นของกระดูก ลดความเสี่ยงในการแตกหัก และยังช่วยเพิ่มความกระฉับกระเฉงของกระดูกและข้อต่อได้อีกด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับประโยชน์ของการเดิน เริ่มที่การเดินวันละ ยี่สิบ นาที แล้วค่อยๆเพิ่มเวลาและจำนวนก้าวให้มากขึ้น เพียงเท่านี้ คุณก็จะมีสุขภาพที่ดี ไม่เจ็บไม่ไข้ ลืมแก่ไปเลยค่ะ ก่อนการเดินออกกำลังกายทุกครั้ง ก็อย่าลืมยืดเส้นยืดสาย เพื่อป้องกันการบาดเจ็บด้วยนะคะ นอกจากการเดินออกกำลังกายแล้ว เรื่องอาหารก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ ควรงดของทอดของมัน อาหารรสจัด และน้ำอัดลมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ ideaมีโสภา ไอเดียที่จะทำให้คุณมีสุขภาพดี มีความสุข สวัสดี